มันเป็นยังไง นู่น เดี๋ยวไปเอาเชือกฟางมาต่อแล้วก็มัดเลย ใช่ เออ มัดยังไง ต้องเสียสละตะปูดอกมือมันจะพอดีเลย แล้วมันก็ไม่ไอ้นั่นสิ มัน
ก็หย่อนไง
จะให้
ผู้ช่วยเหรอ ต่อเลย ต่อมันอยู่
เดี๋ยวไม่รอ
เร็วๆ
เดี๋ยวไม่รอ
สีเหลืองมาเดี๋ยวมีสองสีอ่ะ อุ้ย อันนี้มันหักไปหรือเปล่า
ยัง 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 ยัง
แป๊บนึงค่ะ Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
to you.
Happy birthday
ตบมือได้ ตบมือ to you. เออ ตบมือได้
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. เป่า เป่า เป่า
อย่าให้อีก